อ่ะตรงนี้ตรงนี้
อยากไปอีกสิ
แกนนำเยาวชนหมู่หนึ่งนะคะ ตารางกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคม ห้าสี่ เราจะสอนน้องวาดภาพระบายสี สถานที่นะคะก็คือบ้านของน้องปิลิค่ะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องเขียนค่ะ หกถึงเจ็ด สิงหาคม เราจะสอนน้องเขียนหนังสืออ่านหนังสือ สถานที่นะคะก็คือบ้านน้องปิลิค่ะ อุปกรณ์นะคะก็คือเครื่องเขียนค่ะ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหา นะคะ เราจะสอนน้องทำงานประดิษฐ์ เช่นพวกโมบายทำจากหลอดอย่างเงี้ยค่ะ สถานที่นะคะคือบ้านน้องปิลิค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็คือหลอดแล้วก็ลูกปั่นแล้วก็กระดิ่งค่ะ แล้วอาทิตย์ต่อไปนะคะก็คือหลังเลิกเรียนค่ะ เราจะเต้นแอโรบิกกันเพื่อสุขภาพค่ะ นักเรียนของเราจะได้ไม่อ้วนค่ะ สถานที่นะคะก็คือบ้านน้องปิลีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะคือแผ่นซีดี เน้นนะคะเพลงที่สนุกนะคะ เพราะว่าเพลงช้าเต้นไม่ได้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ เราจะทำขนมไทยทำอาหารนะคะ สถานที่บ้านปิลีค่ะ อุปกรณ์นะคะ แป้งข้าวเหนียวน้ำตาล เตาค่ะ ขอขอบคุณค่ะ